สวัสดีครับ วันนี้พามาชม บ้านที่ต่อเติมนะครับผมเป็นน้องติ๊บ Channel นะครับผมก็วันนี้ได้มุงหลังคาแล้วนะครับผมมาชมกันว่ามุงเสร็จจะเป็นรูปแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวมาชมกันนะครับ นี่นะครับผม มุงหลังคาเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็เหลือแค่ติดเชิงชายนะครับผมเชิงชายนะครับผมฝั่งนู้นนะครับผมรอบฝั่งนี้ก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็มาทำให้น้องนะครับผม น้องติ๊บนะครับผมเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะครับ ก็มุงเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับผมใช้ห้าแผ่นนะครับผมยาว สิบสองเมตรห้าสิบเลยนะครับผม ฝั่งสูงนะครับผม เนี่ยนะครับ ก็เชิงชายที่เราติดนะครับผม ก็ใช้ ไม้ฝาธรรมดานะครับผมเพราะว่าประหยัดนะครับผมไม้ฝาก็สวยแล้วนะครับผมถ้าติดดูก็เรียบร้อยดีนะครับผม ไม่ได้ใช้คอนวูดนะครับผมไม่ใช้ไม่ได้ใช้ โดยตรงนะครับผม ก็ใช้ เพราะว่าตัวเก่าก็ใช้เชอร่าอยู่นะครับผมแผ่นเชอร่าธรรมดาแล้วก็ติดเชอร่าธรรมดาเหมือนกันนะครับผม ไม่ได้ใช้แผ่น เชิงชายโดยตรงนะครับผมเป็นแผ่นคอนวูดนะครับผมเพราะว่าถ้าใช้ไปมันก็หนักนะครับผม หนักมากเพราะว่าเราเหล็กที่เราใช้ก็เหล็กแค่ นิ้วคูณสองเองนะครับผมเหล็กเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับผม ก็ใครที่ต้องการจะต่อเติมก็มาดูไอเดียตรงนี้นะครับผม ได้นะครับผม นี่นะครับผมมุงเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเหลือแค่ติดเชิงชายนะครับผมฝั่งสูงนี้นะครับผมก็ยังติดเชิงชายไม่เสร็จนะครับ นี่ครับผมไอเดียการออกแบบ พื้นที่กว้างนะครับผมความกว้างก็สามเมตรนะครับผม นี่ครับผม ก็ฝนตกปล่อยๆด้วยนะครับตัวนี้ นี่ฮะ นี่ส่วนตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีการก่อห้องแค่ห้องเดียวนะครับผมแล้วก็ทุบหน้าต่างตัวนี้ออกเป็นประตูนะครับผมเอาหน้าต่างฝั่งนู้นเอามาติดฝั่งนี้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวรอติดตามเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตทุกวันเลยนะครับผม จะอัปเดตให้ดูตลอดนะครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพักต่ำหน่อยนะครับผม ก็จะมีการเทพื้นเป็นครัวตรงนี้แล้วก็จะมีการติดตะข่ายหรือไม่ไม่ตะข่ายก็จะเป็นระแนงสีขาวตัวนี้นะครับผม ติดติดรอบหมดเลยนะครับผมก่อแค่ประมาณสี่ก้อนนะครับผมแล้วก็ทำเอ็นทับหลัง นะฮะ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นครัว อันนั้นเป็นครัวในบ้านนะครับผมแล้วก็จะก่อรอบมานี่เลย แล้วก็ ครัวจะได้กว้างนะครับผม เนี่ยฮะ ก็เหลือแค่ติดเชิงชายนะครับผมก็เสร็จงานข้างบนนะครับผมติดเชิงชายเสร็จนะฮะ นี่ครับเป็น บ้านทรงโมเดิร์นนะครับผมคนละสเต็ปนะครับตัวบ้านจะสูงกว่านะครับผมยาวมากเลยนะครับผม นี่ฮะ ใครที่ต้องการต่อเติมก็ดูนะครับผมว่าชอบแบบนี้หรือเปล่าก็ เราเอาไปทำตามได้เลยนะครับผมใครที่ไม่มีแบบในการทำบ้านต่อเติมนะครับอยากจะต่อเติมบ้าน ก็มาดูได้นะครับผม นี่นะครับผม ก็ทำแบบประหยัดนะครับผมเพราะว่าของแพงทุกวันนี้แพงขึ้นทุกวันเลย นะครับเลยเลยต้องใช้ตัวเล็กนะครับผมเหล็ก แต่เราก็ยึดอยู่หมดนะครับผมไม่มีแอนเลยนะครับผม นี่นะครับผม ต่อไปก็มีแต่งานก่อฉาบนะครับ ก่อฉาบห้องเดียวเองนะครับแล้วก็มีการเทพื้นนะครับผม เทพื้นตรงนี้ด้วยนะครับผม จุดโซนฝั่งนี้นะครับ นี่ครับผมตรงนี้ก็จะเทพื้นนะเป็นที่จะมีเตียงนั่งพักผ่อนเวลากรีดยางมาเหนื่อยๆนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็พามาดู หลังคานะครับผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับผมช่วงที่ทำก็ไม่ได้ถ่ายนะครับผมเพราะว่า เราทำกันเอง สองสาม คนเองนะครับผมต้องดึงแผ่นดึงลายยิงน็อตด้วยนะครับผมก็ไม่ได้ถ่ายนะครับผมให้ดูตอนที่เสร็จแล้วนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ